ขโมยลูกอมเด็กปสามเอาละเราตัดสินโทษให้จำคุกห้าร้อยแปดสิบห้าปีโอ้
โอ้ตายแล้ว
โอ้โฮขโมยลูกอมจำคุก
โอ๊ย
ห้าร้อย กว่าปีเลยเหรอ?
ว่าแต่นี่เขาโกนหัวพวกเราทุกคนเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มันไม่เดิน
คือขอโทษนะ
ฮะ
พอดีว่าแบบ เออ คุณ คุณแม่แบบที่บ้านไม่เคยเลี้ยงฉันให้อยู่ในสภาพที่มันโสโครกขนาดนี้เลย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ฉันอยากออกอะ
ฉันก็อยากออกเหมือนกันแต่จะทำยังไงได้ล่ะเขาบอกให้เราจำคุกอะก็ต้องรอแค่พ่อแม่ของเรามาประกันตัวเท่านั้นแหละแล้วตอนนี้ฉันก็
นี่เราไปไง
อ๋อ
ไม่มีเงินที่จะประกันตัวเองแล้วด้วยเอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในคุกเนี่ยจะเป็นยังไงและพวกเราจะสามารถหนีออกจากที่นี่ได้หรือเปล่าถ้าพร้อม
อ่ะ
อืม
แล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ยาฮ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เราเป็นคนขี้ลืม
ู
เราไม่จำได้ไหม?
ทำไมอะ
ไม่จำคุกได้ไหม?
จำคุก
ไปวะเนี่ย
ลืมคุกก็ได้ปะ
ปวดหัวนี่
ตรึงตรึงตรึง
อุ๊ย
อุ๊ย
ที่ไหนสักแห่งในสแกนดิเนเวียโอ้โหแมลงสาบดิฟนักโทษหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ถูกจำคุกหลายปีเหลือเกิน
อุ๊ย
ห้าปี
เฮ้ย
We found a way to reduce your sentence,
เอาละ
however, you might not like it.
ฉันหา ทางที่จะลดหย่อนโทษให้พวกนายได้แต่นายอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่นี่คือจดหมายเรียนนักโทษทุกคนเรามีงานให้ทำเป็นงานในเหมืองทำแค่หนึ่งอาทิตย์แล้วเราจะลดหย่อนโทษให้เธอ
อาทิตย์เดียวเองเหรอ?
เฮ้ยแค่อาทิตย์เดียวน่าสนใจอะ
เฮ้ยไวจัง
เออ
ในเหมืองมันหนักนะร้อนด้วย
นั่นน่ะดิ
จากจากห้าร้อยปีเราจะเหลือโทษสี่ร้อยเก้าสิบ
อาจจะให้พวกเราเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในเหมืองเป็นร้อยๆปีเลยก็ได้
โอ้โฮ คงตายแล้ว แหละ
Welcome to the mines.
ยินดีต้อนรับสู่เหมืองนะ
The work here is dangerous and you might not survive.
งานที่นี่เนี่ยค่อนข้างอันตราย และนายอาจจะไม่
If you follow the safety tips, your chances of survival will increase.
รอด แต่ว่าฉันจะบอกทริปให้แล้วกันเ พื่อโอกาส
If you get lost in the mines, we will not search for you.
รอดจะมากขึ้น และถ้าพวกนายเนี่ยหลงทางในเหมืองพวกเราจะไม่ตามหานะเข้าใจไหมขอให้โชคดีอุ๊ย
อ่า
นี่ไงงานอันตราย
นี่เขาให้ pickaxe มา
ฉันว่าพวกเราตายแน่เรามาสำรวจที่นี่ดีกว่าเฮ้ยมีห้องอาบน้ำด้วยอย่างน้อยก็สบายกว่าในคุกนะเพราะในคุกเนี่ยไม่ได้อาบน้ำแถมมีแต่ขี้ๆอย่างเดียวอะ
โอ้
ใช่
แต่อาบน้ำแบบว่าแอบมองคนข้างให้ด้วยนะ
โอ้มี
<coughs> นี่อาบคนละมุมเอ๊แต่ที่นี่ดูสะอาดสะอาดนะเนี่ยไม่เหมือนในคุกนั่นเลยที่มีแมลงสาบดิบอะฉันจอง
ใช
เดี๋ยว
่
เตียงนี้ละกัน
พวกนาย ก่อนจะนอนมาดูนี่ก่อน มันมีป้ายอะไรสักอย่างบอกอยู่
ป้ายเขาว่าไงอะ Safety Tip เหรอ?
ไหนอะเนี่ยเหรอ โหวิธีก็ง่ายๆแค่เราไปขุดแร่ใช่ไหมขุดแร่เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เราซ่อนอะฮะให้เราซ่อน
อา
ซ่อนจากอะไรอะ?
ซ่อนตัวจากอะไรอะ
ไออันแรกมันบอกว่าถ้าสัตว์ประหลาดเห็นเห็นเราเนี่ย
อย่า
สัตว์
เออ
อย่า panic
ประหลาด
เออถ้าถ้าเห็นเห็นเห็นสัตว์ประหลาดเมื่อไหร่เนี่ยอย่าตื่นตกใจ
เออ
ไม่แล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็นบอกเราเลยว่ามันมีสัตว์ประหลาดอะ
อันที่สองก็คือ อ่านั่นแหละแล้ว
เฮ้ยงั้นฉันขอถอนตัว
ไป
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ดีกว่า
แล้ว
แล้ว
เอ้ย
พวกมนุษย์จะมาเอาแร่ของพวกเราไป
อืม
อุ๊ย
ทุกคนนายพกไฟกันมาไหม
มี
มี นี่ไง
โอเคเปิดไฟกันไว้นะ รู้สึกว่างานในเหมืองเนี่ยจะอันตรายน่าดู
อา
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆใครพูดว่ามีคนจะมาเอาแร่ของเราไป ฉันรู้สึกว่าเสียงมันดูไม่คุ้นเคยเลย
เฮ้ย
เอาล่ะ
เอ่อ
ตอนนี้งานของเราคือการขุด
ๆๆๆๆๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แร่ทองและเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
อะไร
มันใกล้มันใกล้
มันมีพวกนม มันมีพวกน
มีพวกโนมอยู่ไกล
ม
เอ้ยพวกพูด
ให้ตายเถอะแล้วฉันจะหาทางรอดยังไง
พูดจิ๋ว
ว้า
เราต้องขุดให้ได้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหรอ
ยมันตามฉันมา
โชคดีนะเราขุดต่อ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เค เราขุดต่อ
เออ
เฮ้ย
เราต้องขุดให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้
วันเนี้ย
เมื่อกี้ฉันไม่ได้คิดไปเองนะ ดูเหมือนว่าไอ้พวกโนมนั่นน่ะมันจะแบบมีเลือดอาบที่หน้าด้วยอะ พวก
โอ้
ฮะ
กิน
นายฉันไม่เห็นจะเห็นโนมบ้าบออะไรเลยไอ้เจ้านี่นี่มันเพ้อฝันจริงๆจริงๆฉันเห็นจริงๆ
กิน
อยู่ข้างหลัง
ไหนอะ
เอ๊ะเอ๊ะหัวใจ
ไหน
หัวใจฉันเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย
เต้นแรงเหมือนกันเต้นแรงเหมือนกัน
ไม่หรอกมันเสียงเสียงกระแทกอีเตอร์นี่เปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่อะ อะไรมันจะเป็นจังหวะขนาดนั้น
ไม่ใช่ว่าเราไปโซนอื่นไหมเอ้ย นี่อะไรอะ
มีกับดักด้วยอะ
ทำไมมีคนวางกับอ้า
โอ้
อ้าว
เอ้า
พี่วะ
โถ่ยมันนายบ้าหรือเปล่านี่มันกับดักเอาไว้พวกล่าหมีนะเผื่อหมีเข้ามาในถ้ำนี่นะพวกเราทำไว้เพราะ
โอ้ง้างเลย
โอ
ว่าเขาบอกว่ามันอันตรายมาก
้ โอเค
อ๋อ
โอ้
อืม
มีหมีเข้ามาในถ้ำด้วยอย่างนั้นเหรอ
ทำหมี
เฮ้ยคริสตัลยักษ์
อุ๊ย
ว้าย
อุ้ย
โอ้
โอ้โฮ อุ๊ยแล้วกระดูกเพียบเลย
นี่อะไรเนี่ย
ขุดได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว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 พวกนาย
เลยพวกนม
ดูที่โครงกระดูกนี่สิ มันเหมือน พวกเราเลย
เอเขาเป็นคนก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ?
อืม
งั้นเรารีบขุด
นี่มันตุ๊กตาโนม
ไม่รู้
เรารีบ
นี่นา
นายอย่าคิดมากนะนี่มันก็แค่ฟอสซิลต่างๆแค่นั้นเองอ่ะพวกเขาก็จัดทำเพื่อแบบว่าเวลาใครมาทัศนศึกษาในนี่อ่ะ
ขุดรีบไปเถอะทุกคน รีบขุดรีบไปเถอะ
ฉันว่าไม่น่าใช่นะ
ใครมาศึกษาไหน
มันกระดูกมันดูเรียวเกินไปอ่ะอุ้ยตามแร่สีม่วงนั้นไป ฉันจะบอกว่าแร่ที่นี่เนี่ยสวยงามมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายแล้วก็คงสบายทั้งชาติแน่แถมเขาบอกว่าแค่เราทำงานที่นี่แค่อาทิตย์เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมใจเต้น ทำไมใจเต้น
พวกเราก็ อะ
เออไม่รู้อะ
นายได้ยินเสียงหัวเราะปะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
ฉันได้ยินแต่เสียงหัวใจเต้น
ฉันได้ยินเสียงหัวเราะอะ เอ้ยเอ้ยมันมันเหมือนมันเหมือนมันมันดังมันดังขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย
มันมันมันใกล้นะ
เออ
ไปดีกว่า ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิดที่
อา
เฮ้ยฉันกลัวหรือว่าในเหมืองนี่มันมีผี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเสียงมันหัวเราะดังมากเลย
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเรา เราถือว่าเสร็จงานหรือเปล่าเนี่ยเจ็ดร้อยสิบบาทเนี่ย
ฉันได้เจ็ดร้อยสิบสี่
เออ
เอง
สี่เหมือน
อีก
นี่มันมี
กันมันเท่า
นิดเดียว
ทางลึกเข้าไปอีกนะเพื่อน
กัน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ๆตามมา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 
โอ้โฮ ผมอยู่ลังซ้ายเลยอะ ผมแต่ไม่มีตัวอะไรตามมานะ
โอ้ยหรือว่าเมื่อกี้ฉันจะตาฝาด
ไม่มีสองทางแยกป่ะนี่
เอ้ยแล้วนายรู้ได้ไงว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไปทางไหนอะ
ทางเนี้ย
ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันก็
ไม่รู้
มาตามเอ้ย
ฉันตามคนนำ
นี่อะไรอะ
เฮ้ย
หมู่บ้านเล็ก
ที่นี่มัน
จิ๋ว
เออ
ที่ไหนเนี่ย
บ้านใครเนี่ย
มันเป็นหมู่บ้านที่มีพวกตุ๊กตาโนมเต็มไปหมดเลย
บ้านหมาเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
อ้าว
อ๋อเสร็จงานแล้วเสร็จงานแล้ววันนี้
อ๋อ
Oh my god
มีแค่เจ็ดร้อยสิบห้า เอง
ยินดีต้อนรับครับอย่าทำตัวสบายมากเกินไปนะเพราะมันจะทำให้อะไรๆมันแย่ลง เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาซื้อของกันกันเพื่อนเรามีตังค์แล้วนี่
ตอนนี้ฉันรู้สึกแปลกๆฉันรู้สึกว่า
อืม
พวกเรากำลังต้องเผชิญหน้ากับไอ้เจ้าพวกโนมแน่ๆๆภาพนิมิตที่ฉันเห็นมันตอนที่มันไล่ฉันเนี่ยปากมันเต็มไปด้วยคราบเลือด และแถมในนี้ยังมี safety tip อีกด้วยเขาบอกให้พวกเราหลบมันอย่าให้มันเห็นน่ะถ้ามันเห็นแล้วก็ต้องรีบวิ่งแล้วห้ามหันมามอง
เอ๊ะ
เอาล่ะฉันจะซื้อของ
อ้าวซื้อไม่ได้
ไม่เห็นได้เลย
ทำการซื้อของเพื่อที่จะ
คือไม่ได้ทำไมอ่ะ
เอาไปใช้อ๋อก็หัวหน้ายังไม่ให้เงินเราไงล่ะปะโธ
เอ่อเราทำงานให้เขาหมดเลย
เอาเราต้องไปเอาที่ไหน
เรายังไม่ได้เงินเดือนเลยด้วยซ้ำเฮ้ย
อ้าย
โอ
นี่มี Night
เฮ้ยมันมี Night
้
Vision ด้วยอะ
Vision
ไม่ยุติธรรม
เฮ้ย เร็วๆหน่อยตอนนี้ถึงเวลาเลิกพักผ่อนแล้วนะ
ก็ต้อง ไม่ไปได้ไหมแอบอยู่ในตู้เนี่ย
เฮ้ย
อุ๊ย
อุ๊ย
พวกเราอยู่ในเมืองนี้มาหลายศตวรรษแล้ว พวกมันจะมาเอาของของเราไปไม่ได้
ตอนนี้เหมือนมีนมสองตัววิ่งไล่เราหรือเปล่า
เฮ้ยในกล้องวงจรปิดนี่มันแปลกๆนะเจ้าพวกโนมันมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ
สองตัวเหรอ
พวกเรา
เฮ้ย ฉันเห็นมันวิ่งผ่านไปด้วยอะ
เฮ้ยนั่นๆๆเฮ้ยเออตัวอะไรวิ่งผ่านไปน่ะ
ฮะ บ้าพวกนายคิดไปเอง
มันมันหัวแหลมๆนะหัวแหลมๆนะ
ฉันพูดจริง
เรารีบขุดเถอะรู้สึกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราขุดไม่ได้ตามเป้าอ่ะหัวหน้าด่าใหญ่เลย ฮึบ
อืมแล้วใครชื่อเป้าเดี๋ยวเราไปตามเขามา
ชุบ ชุบ
อ่า
อะฮะ
เออ
นักร้องไงสายัน
อ๋อ
นั่นคนละเป้า
สัญญา
อ๋อ
เขาอาจจะหมายถึงเป้ากางเกงก็ได้นะ
อุ๊ย
เออทะลึ่งจัง
ทำไมต้องมาขุดทำเป้ากางเกงด้วยล่ะ
พี่กิตเนี่ย
ม
ขุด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  โอ้ย ฉันกลัวว่าในเหมืองนี้มันจะมีประวัติอันเลวร้ายแล้วพวกเราอาจจะติดคำสาปอยู่ในเหมืองตลอดกาลก็ได้อะ
เพื่อทำไมวันนี้รู้สึกว่าขุดได้ได้น้อยกว่าเมื่อวานนะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีกับดักอีกแล้วนะระวัง
ระวัง
ที่เดิม
ระวังระวัง
กับดักระวังกับดัก
ที่เดิมที่เดิม
มุกเดิมเลยมุกเดิมเลย
เออระวังนะ
เฮ้ย
ด้านเดิม
นี่เรากลับมาที่เดิมเลยเฮ้ย
เดิมเฮ้ยเฮ้ยมันมันสว่างอ๋อมีมี
ทำไมครั้งนี้
flare มี flare มีคนใช้ flare
อ๋อแสงมันแบบ
สวยเลย
ค่อนข้าง ค่อนข้างจะมีความวิบวับวับแวบ
ไอ้เขาใช้ยาสระผมเหรอ
flare ซ่า
พวกนายฉันจะลองไปฝั่งนี้ดูนะ
ลองไปดูลองไปดู
โอ้
แต่รู้สึกว่ามันได้เงินน้อยกว่าเมื่อวาน
ตรงนี้มีท้องอันใหญ่มีท้องอันใหญ่
ขุดได้ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยทำไมใจเต้นอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย ๆ ๆๆๆ
อะไรตุกตักตุกตักตุกตัก
เฮ้ยทำไมหัวใจมันเต้นแรงจังอะ
คิดไปเอง
อุ๊ย
ฉันจะลองตามเสียงไปนะ
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยต้นไม้ผมต้นไม้เจอเจอ
โอ้ยโอ้ย โอ
ฮะ
นม้
ยโอ้ย
เฮ้ยมันวิ่งไล่เรา
เกิดอะไรขึ้นทุกคนเกิดอะไรขึ้น
อา
เฮ้ย มันขุดดินไปแล้ว
อุ้ยมันมุด มุดดินไปแล้ว
อุ้ย
ตะกิดโดนแล้ว
พี่ดูแล้วแล้วพี่ดูแจงดิ แจงแอบอยู่ตรงบนนี้มันไม่เห็น
โอ้โห จุ๊บแจง ตอนนี้เราได้แค่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เองนะ ต้องรีบไปขุดเพิ่มไปแล้ว
ตะกิด
ไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอะตายเหรอ
ไปไป
ผมโดนจับ ผมโดนโดนโนมจับมาที่หมู่บ้านของโนม
กิ ตะกิดโดนจับ
ฮะ
ฮะ
หมู่บ้านโนม
ใช่ แต่มันเหมือนอยู่ใต้ดิน
เฮ้ยเราต้องไปช่วยพี่กิตก่อน
ไปไป
เฮ้ย
อยู่ไหนอีวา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 
นี่มันอันตรายมากจริงๆอะ
ตะกิดโดนลากลงดินเนี่ย
ฉันจะลองมองด้านหลังดูจุ๊บแจงเฝ้าข้างหลังด้วยนะ
อีวาวา
ได้ ฉันพยายามมองอยู่
ระวังให้เพื่อนๆด้วย
อีวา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 
เออ พี่กีส่งเสียงให้พวกเราหน่อย
อุ๊อีๆ
ทำไมฉันได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม
ๆ
เออมันมันมันแรงเรื่อยๆนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกตายแน่
ไปช่วยพี่กิต
พี่กิต
ไหนอ่ะ
ผมไม่รู้อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ
นี่เราอยู่หมู่บ้านนมแล้วโอ้ยมีทางไปต่อ
หาพี่กิตไม่เจอ เฮ้ยลึกเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีก
มีเหรอ ไป
มันเป็นทางรถไฟที่ลึกมากเลยอะ
โอ้แยกไหนเนี่ย
เฮ้ยกาโม่วิ่ง
เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เอา
ผมโดนจับมาอยู่นี่
พี่กิต
ตะกิด
พี่กิต
มัน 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 มันไล่ผมมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีหรอกมั้ง
ฮะ
ตัวมันหน้าตาเป็นยังไง
มันเป็นโนมไง
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีมีมีอุ้ย
เฮ้ยตัวนี้อ้าว โอ้
โอ้ย
โอ๊ย มัน มันล้มมันล้ม
ยหน้า
มันล้มมันล้ม
เอามันล้มมันล้มมันล้ม
มันคว่ำหน้ามันคว่ำฉันจะจัดการพวก
เนย
เฮ้ยเฮ้ยทอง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 
แก
ทุกคนมันเป็น
หน้ามันมี
เฮ้ยมันติด
โนม
แต่เลือดอะ
มันติดอุ้ยมันหายตัวไปแล้วมันหายตัวไปแล้ว
โอ้นายนายเห็นปากมันเปล่า
โห
เห็น
น่าจะกินซอยจุมา
เออซกเล็กอะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันกรงขังนี่นะ
เนี่ยที่ผม ไอ้ที่ผมโดนจับอยู่นี่แหละ
อย่าบอกนะว่าพวกโนมใช้พวกเราเป็นอาหารนะเฮ้ยพวกเรารีบทำงานเรากลับไปหาหัวหน้าดีกว่า
เออรีบกลับรีบไปเถอะ
ในเหมืองนี้มันอันตรายกว่าเดิมเยอะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โฮ ใจเต้น
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แรงขึ้นมันเหมือนมันเข้ามาใกล้เข้าเรื่อย
เอ๊ะเอ๊ะหัวใจหัวใจนะหัวใจพวก
ๆ
เดี๋ยวนะพวก
นายเป็นไง
แรง
ตัก ๆ นะเฮ้ย
ใจ
มัน
เฮ้ย
สั่นใจสั่น
มาแล้วแล้ว มีคนโดนจับ
อุ้ย เอานี่ไปกินสักปาบโอ้โห
ไปสล็อตโดนดึงไปแล้ว
เออ ไอ้สล็อตลงมาเร็ว ลงมาเร็ว
ลงมา
ทุกคนฉันโดนจับอยู่ในกรง
ลงมาเร็วสล็อต
นายลงมาดิเร็วๆ
ไปช่วยเร็ว
ฉันต้องค่อยๆแงะออกไปก่อนโอ้โห แต่ทำไมฉันต้องเป็นคนเดียวที่โดนจับด้วยอ่ะ
นายต้องแงะออกมา
ฉันขึ้นไปช่วยนายไม่ได้
เฮ้ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เมื่อกี้ฉันเห็นนะมีอะไรแดงๆอุ้ย
ไหน
อ้าวจุ๊บแจงโดนไหม?
ช่วยฉันด้วย มีเพื่อนเราคนหนึ่งเด้งขึ้นไปข้างบนน่ะฉันเห็นเมื่อกี้
อ้าวไม่อ้าวไม่เห็น
ฉันลงมาแล้ว
เขาลงมาแล้ว
โอ้
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
โห
พวกนาย
ไปเร็ว
อีกอีกไม่ถึงร้อยหนึ่งแล้ว
เพื่อนเราบอก let's go
ไปเถอะ let's go
เราต้องรีบขุด
อีกแค่ร้อยเดียวไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ
ถ้าเราขุดไม่ได้แล้วก็ไอ้โนมนั่นมันจะฆ่าเรา
ข้างหลังข้างหลังอ่ะ
อยู่ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมา
หลัง
เฮ้ยฉันจะจับแกกิน
ข้างหลัง
ทำไมหัวใจทำไมทำไมหัวใจไม่เต้นนะ
ทุกคนเลย ไอ้พวกเสื้อส้มเอ้ยั
โอ้ม นหายไปแล้ว
เฮ้ยทางตันอย่ามาทางนี้
เฮ้ย
ทางตัน
อ้าว นี่มันทางเข้ามา
ทางตันทางตัน
อุ๊ย อันนี้หมูเข้ามา
เฮ้ยหมู่บ้านโนมเดี๋ยวนะโนมมันหายไปตัวนึงวะเนี่ย
รอมันอาจจะเป็น
อย่าบอกนะว่าโนมโนมที่หายไปคือไอ้ตัวนั้นน่ะ
อาจจะคนละหมู่บ้านหรือเปล่า
โอ้โห
เออ
งั้นเราต้องไปขุดเพิ่มเพื่อน
มีหลายหมู่บ้านอยู่ในดงนี้อย่างนั้นเหรอ
อืม
ไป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 
เราต้องไปขุดเพิ่มนะ ไม่งั้นตังค์ไม่พอนะ
นี่นี่
ใช่
หัวหน้าไม่ให้กลับบ้าน
เจอแล้ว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 
ไม่งั้นไม่จบนะ
ฮึบเอ๊ะช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ช่วยกัน
อีกนิดเดียวโอ้หัวใจฉันหัวใจฉันสั่นอีกแล้ว
โอเค
หัวใจฉันสั่นอีกแล้ว
อีก
โอเค
อีกนิดเดียว
นิดเดียวอีกนิด
ตรงนี้ตรงนี้อีกนิดเดียว
อีกกองหนึ่ง อีกกองหนึ่ง
มามามาเร็วเร็วเร็วเย้
เอ้ ย
ว้าววันที่สองผ่านไป
โอ
เออ
Is this all that's left?
้
Get some rest for the night.
เอาล่ะทุกอย่างมันยังไม่จบหรอกนะ รีบพักผ่อนเถอะ อุ้ย
แต่เราอยากได้ตังค์อะ
มันยังไม่จบพวกเราฉันว่าเราอาบน้ำกันหน่อยดีไหม
โอ้โฮต่อไปเป็นวันที่สาม
เออฉันตัวเหม็นไปหมดแล้ว
เหลืออีก
อาบ
โอ้
สองวัน
มั่ง
ยฉันเหม็นเหม็นอะไรรู้ไหมเหม็นนม
นะเพื่อน เหม็นนม
นมจับตัวฉันน่ะก่อนหน้านี้
อ๋อ
มันเลียหน้าฉันด้วย
พวกนาย
แซ่บ ๆเหรอ?
ฮะ
ข่าวร้ายน้ำไม่ไหล
ว่าไง นี่ไงฉันใช้น้ำแบบ
น้ำอะไร?
มันหยดติ๋งๆ
ปิดๆเนี่ยแหละ
โอ้โห
โอ้
กี่ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้แปรงฟัน
ปิดๆ <chuckles>
ไปปิดเหมือนกันไปปิด
มาเอาน่าปิดๆแบบนี้ก็ดีกว่าไม่มีน้ำใช้งั้นราตรีสวัสดิ์นะเพื่อนๆพรุ่งนี้เราต้องทำงานหนักอีกฝัน
ฝันดี
โอเคฝันดี
ดี โอ
ดีนะโอ้
เออ
้
ย
เราอยากได้ตังค์
ฉันขอยืนนอนนะเฮ้ยกล้องวงจรปิด
Must be.
ฮะพวกมนุษย์ต้องชดใช้ไอ้บ้าเอ้ยมีนมสามตัว
มันสามตัวแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
แล้วทำยังไงอะ ตั้ง สาม ตัว เราจะขุดกันได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยหัวใจมันเต้นตั้งแต่แรกเลยอะ
ใช่อะสิ
เออ
ไป
เรา
โอ้
เร็ว ๆ ๆ
ต้องรีบรีบทำงานในเหมืองแล้วเราจะได้เป็นอิสระ
เร็วเร็วรีบขุดรีบขุดรีบขุดจ้วงบึดจำบึด
เร็วๆรีบเลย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 
อุ๊ย
บึดจำบึดบึดจำ
บึดจำบึด บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
บึดจำบึดบึดจำบึด
โอ้โอ้
นี่พวกนายจำไอ้กับดักที่พวกเราเห็นได้ปะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราล่อมันมาที่กับดักอะ
ทำไมอะ เออว่ะ
เฮ้ย
มัน เราจะโดน
เฮ้ย
ใคร
มันมีตู้ด้วยมันมีตู้ด้วย
หรือพวก
ตู้
แต่
ซ่อนซ่อนได้เปล่าเฮ้ยซ่อนได้
เฮ้ยฉันเข้าตู้ได้
เข้าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ก็เจ๋งดิ
เฮ้ยพวกนายอย่าอู้ มาขุดแล้ว
โอเคโอเคเออจะเออจะเออจะครั้งนี้ดูโนมใจดีเนาะไม่มาไล่เราเลย
จะบอกว่า
เดี๋ยว
เหว
เราอ่ะต้องทำงานทั้งหมดสี่วัน
ไม่รู้
อย่าทัก
นะเพื่อนนี่วันที่สามแล้ว
อย่าทัก
โอ้วันที่สาม
เออ เหลืออีก สอง วันน่ะ
อีกวันเดียวอีกวันนี้วันนี้กับวันพรุ่งนี้
เออ พวกแกอย่าย่ามใจไปพวกเราจะเอาแกมาถลกหนังให้ได้อุ๊ยถลก
วัน
เหมา
หนังเลยเหรอ
ทำเป๋าเหรอ?
ไม่กระเป๋าหนังมนุษย์
เฮ้ย ทางนี้มีทางไปด้วย
ตรงตรงไหน
หาที่ก็ตรงไปแหละ
นี่ไง
จุ๊บแจง
เฮ้ย
หัวใจมัน
แต่มันตึกตักนะ
วันตุ้งๆนะ
พวกนาย
หัวใจมันตึกตัก
จะบอกว่าในถ้ำอ่ะ
นี่มันลังมันเลยนะโอ้โห
ในถ้ำมีกับดักอัน
ว้า
โอ้
ใหม่ด้วย
ย
ว
ว้าย
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมันติดหินมันติดหินตอนนี้แหละพวกเราขุดเลย
ขุด
เฮ้ยเออ ขุดไป ขุดไป แล้วมันล่อ เราล่อมันอยู่ โอเคมันเฮ้ย
เฮ้ยมันมุดดินมันมุดดิน
เฮ้ย มุดดินไปไหนแล้วอะ
พี่โนมบ้าเอ
มันหนีไปแล้วหนีไปแล้วเร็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 วคุณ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 
้ย
โอเค มาขุดดินกันต่อ
แร่ของแกจะโดนพวกเราขุดไปจนหมดใช่ไหมพี่ไม้
ใช่เราจะเอาให้หมดเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
เออฉันจะขุดไอ้แร่นี้ด้วยขอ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 
จะไป
คนละกองเลย คนละกองเลย
ซื้อก๋วยเตี๋ยวบางแวกกิน
ทุกคนทุกคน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 
เราขุดอยู่แล้ว เอาไง
เฮ้ยมันมันมันเหมือน
มันมันใกล้ไหม
เราเจอกองกระดูกอะไรไม่รู้รู้รู้
ที่ไหน
นายเข้ามาในส่วนลึกของถ้
ว้าย
ว้า มันเจอกองอาหารของเราแล้วพวกน้องไม่จุ๊บแจงมาเลยจุ๊บแจง
เฮ้ย
โอ้
อยู่
ช่วยด้วยเอื้อ
<chuckles> โดนกอง โดนกอง
จะโดนจับเหรอ
ใช่
จุ๊บแจงโดนเหรอ
ฉันตาย
จะโดน
อ้าว ไ
ไม่ยอม
จับ
ม่ตาย
ตายเอ้าจุ๊บแจงหายไปไปตามหาจุ๊บแจงก่อน
หายไป เฮ้ย อ้าว นี่รูปปั้นนม เอาจะ
ำเอ้า
เอ้า
อะไร
อ้าว
อ้าว ได้ตังค์ครบแล้วเหรอ?
เราทำงานเสร็จพอดี
One more day. Hang in there and stay safe.
เหลือแค่วันสุดท้ายแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะ
อ๋อ วันสุดท้ายแล้วเราจะได้กลับสู่อิสรภาพ
เดี๋ยว เมื่อกี้จุ๊บแจงน่ะพอจุ๊บแจงโดนจับรู้สึกหัวหน้าจะไปช่วยทันทีเลย
อ๋
ดีจัง
ใช่
เสร็จ
โชคดีที่
ออย่างนี้
ทันไง
พวกเราเนี่ยหาเงินให้เขาจนหมดนะไม่งั้นแล้วก็เขาคงแบบไม่ไปช่วยเราอ่ะเหมือนเขาไปตามเอาเงินอ่ะเหมือนเป็นเจ้าหนี้
นี่เอง
อืม จริงพอได้เงินปุ๊บ
เออ
เรียกกลับปั๊บ
ใช่
อืม มีเงินแล้วช่วยเลย
เราน่าจะมีเงินไว้สำหรับซื้อพวกอุปกรณ์พวกนี้บ้างนะ อย่าง
ไม่มี
มันไม่มีเลยอะสิ
เช่นพวกแบบว่าสตันกันหรืออะไรแบบเนี้ยเอ้ยซื้อได้
อ้าว ทำไมเราซื้อไม่ได้อะ
ฉันซื้อได้อะ พวกนายลองกดดิ
ทำไมอ่ะ กดไม่ได้โอ้
โอ้โหสว่างจ้า
ระวังอะไรขนาดนั้นน่ะ
และแทนที่นายจะเอาไปใช้ในเหมือง ก็ฉันอยากให้พวกนายเนี่ยเห็นความสว่างไง ความสว่างที่ปลายอุโมงค์เดี๋ยวอีกหน่อยพวกนายก็ตายแล้ววันที่วันสุดท้ายแล้วด้วยลาก่อย
ฉันพร้อมฉันพร้อม
โอ้โห ฉันมีระเบิด
อ้าวทำไมเรากดซื้อไม่ได้
สตันฉันจะช่วยพวกนายเอง
แป๊บนึงนะมีแว่นดำขายไหม
เฮ้ยมันมาสี่ตัวเลย
สี่ตัว
โอ้โฮรอบนี้มาสี่
พวกเราจะตามหาแก
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่พวกเราจะตามหาแก
โอ๊ย รอบนี้อ้ายมา สี่คน
โอ้ยมันมันมันมืดอะตื้อตื้อ
เปิดไฟสิค่ะ
การเป็นอิสระนี่มันพี่โม่นำทางไปหากองกระดูกเลยดิฉันอยากเห็นกองกระดูกอะ
นายต้องเข้าไปในส่วนลึกๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโนโนม
มันมา
มันเดินผ่านมันเดินผ่าน
โนมอยู่
เดินผ่านเฉยๆเหรอเฮ้
โนมอยู่ใกล้ๆมันโดนผ่านเฉย ๆ
ยมันหาเราไม่เจอเนี่ยพวกเราเสื้อแบบอย่างส้มอะ
พวกนายจะบอกว่าทางที่มันไปนั่นแหละ
คือคือทางที่เราเจอกระดูกเหรอ
ทางไปกระ ใช่จะไปไหม
งั้นเรา ไปไปไปงั้นเลิกขุดทุกคนเลิกขุดเลิกขุด
ตามมาตามมา
เดี๋ยวเงินมันถึงยอดก่อนเดี๋ยวหัวหน้ามารับ
อย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดู
ไม่ต้องกลัวนะ
คืออยากดูก่อนใช่ไหม?
ฉันมีสตันกัน
เผื่อเผื่อกองกระดูกอะมีแบบสินแบบของของมีค่าไง
โอ้พี่โม่นายมี bandage ด้วยอย่างนั้นเหรอ med kit อะ
ใช่ถึงแม้ว่า
มัน heal เพื่อนได้ไหม?
มันกระเป๋ามันจะดูคล้ายๆนี่ก็ตามชุดแหนมเนือง ระวังกับดักนะ
โอ้ยระวัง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 กับดักกับดักกับดัก
นายตรงไปเรื่อย
โอเค
เฮ้ย
ๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
โอ้
โอ้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
ที่เก็บของ
นี่มัน มีกล่องเต็มไปหมดเลยแสดงว่าที่นี่เนี่ยเคยมีคนเหมืองมาขุดแบบเยอะมาก
ๆใช่
แล้วพวกเขาก็ทิ้งสมบัติไว้
ทางไหนอะ
ออกขวาครับออกขวาออกขวา
ไม่น่าหรอก หัวหน้าก็เลยแบบว่าอยากให้พวกเราเนี่ยมาเอาของพวกนี้นี่ไง
โอ้อะไรนี่
เฮ้ย
นี่ไง โครงกระดูกสัตว์ยักษ์
กองกระดูกเหรอ โอ้โห น่าจะ
โอ้
ว้าย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เริ่ม
ตัดหาง
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
ขุดขุดขุด อุ๊ย ฉันว่าแร่สีฟ้านี่มันดูแปลกๆนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ขุดได้เปล่า?
แร่ไหนอะ?
ขุดดูดิขุดดู
อ๋อ
เอ้ยหัวใจ
ไม่มีอะไรหรอก
พวกมันหาเราไม่เจอจริงเหรอเนี่ย ไอ้โนมกาก
อืม
ถ้าเกิดมันมาเราก็เห็นแล้วล่ะ มันมาแค่ทางเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ย แร่สีฟ้าได้เป็นร้อย
เอ้ยหัวใจ
เฮ้ย
เลย
หัวใจหัวใจ
มันมาข้างหลัง
มันมา
หัวใจ
มันมามันมาผมเห็นมันแล้ว
โอ้โห พวกแกอยู่ไหนเอาไอ้ตาเซอร์
ไหนอะเมื่อกี้ กี้มันอยู่ไหนอะ?
เมื่อกี้มันเดินไปเฉยเลยมันไม่เห็นพวกเราอะ
มันเงยหน้าไม่เป็นมั้ง
อ๋อเหรอ มันเหงย
เออ
มันเหงยหน้าไม่เป็น มันหายไปไหนแล้วอะ อ้าว มันหายไป
อุ้ย
มันมุดดินไงมันมุดดินได้
เราไม่เราอย่าเพิ่งทำให้มันไอ้นี่นะฉันขอใช้ stun gun ก่อนได้ไหม
เราไม่ได้
ใช่
ได้
ขุดคนอื่นขุด
ฉันไม่ได้ขุดเลย
ผมเลือกคุณแล้ว
ไม่มีใครขุดเลย
<chuckles> มีแต่คนอื่นขุด ไม่ใช่เราขุด
โอเค
ลองเข้าไปนี้เปล่า?
นี่นี่นี่เข้ารูนี้ดีกว่าเข้ารูนี้
นี่คือรูที่เรามา
ออกขวาไหม
ขวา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  เอ๊ะ
อ้าว ซ้ายขวา
เสียง
อ้าว
เสียง เหมือนพวกมันจะไม่
ดูไม่
happy สักเท่าไหร่
เฮ้ยอุ๊ยอ้าว
พวกมาดูไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ ใครไปทำลายบ้านมันน่ะ มันโกรธแล้ว
นั่นน่ะดิ
คนเหมืองหรือเปล่ามีเนี่ยมีมีศพด้วยนี่
อุ๊ย อ้าว มีศพด้วยเพื่อนข้างในอะ
เอานี่ไงศพเพื่อนมัน
โอ
ฮะ
้
โอ้ my god
เอาแสดงว่าเราไปทำร้ายพวกมันหรือเปล่าคนก่อนหน้าเนี้ยทีมก่อนหน้า
น่าจะใช่นะน่าจะใช่
แล้วมันก็เลยโกรธไง
มันโกรธแล้วมันไม่อยากให้เราเอาเพชรของมันไปด้วย
มันมัน เดี๋ยวนะ มันโกรธหรือว่ามันลุกขึ้นจากหลุมมาเป็นผีหลอกเรา
ฉันว่านะ เราออกไปจากตรงนี้กันเถอะ
ไปเถอะไปเถอะไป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 
เราไปตามหามันกันดีกว่า
ผมไม่ไหวแล้วนะกลัว
ฉันว่าเราควรขอโทษมันนะถ้าเราขอโทษมันเราอาจจะเป็นเพื่อนกับโนมได้อะ
เออ เดี๋ยวถ้ามันมา
ฉันขอโทษ
นายขอโทษมันเลยนะ
ฉันขอโทษมันด้วย
นายเดินไปขอโทษเลย
ว่าแต่
stun grenade
ว่าแต่โนมันพูดภาษาไทยเหมือนเราเหรอ
พูดภาษาใต้
พูดใต้นะ
ฮะ ไม่
อุ๊ย
ฉันจะลอง
พรื้
ไปทางไหนอะ?
หาก่อนใน ในถ้ำนี้น่าจะมีความลับบางอย่างอันอื่นเนี่ยซ่อนอยู่
อืม
จริง
ก่อนหน้านี้เราเจอรูปปั้นรูปเบ้อเริ่มเลย
ที่ไหนอะ
อ้าว หวัดดีเพื่อน มาเจอด้วยกันได้ไงอะ?
ฉันมาจากทางนู้น
เอา
ฉัน
เราตา
นี่มัน
มาจาก
มหาความลับก่อน
ตามแล้วหรือ
ฉันมาฝั่งกะโน้น
เอาทางตันทางตัน
อ้าว นี่มันทางเข้านี่ ไปทางซ้าย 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 นายไปทางไหนอะ?
ไปไปไปพี่กิตนำไปพี่กิตนำไป โอ้ยดูท่อที่ลำเลียงพวก พวกแบบว่าน้ำมาดิแสดง
ใจเต้นใจ
เต้นอีก
ว่าก่อน
เต้น
แล้ว
หน้านี้มีคนในเหมืองอ่ะเขาน่าจะแบบอาศัยอยู่ที่นี่นานแล้วนะ
มันเหมือน โอ้โฮ ตรงนี้เป็นบ้านมันนะ
ใช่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 
ตรงนี้มันคือที่จับคนมาขัง
อ้าว
เพื่อนเลิกขุด
อ๋อ ไม่ใช่เขา
พวกมันอยู่ไหนเนี่ยฉันจะล่ามัน
ว้าว้าว้า
อ้าว
ว้าย
อ้าวไม่ต้อง
จัดการมัน
สตัน มีอะไร มี สตันกันไหม?
เร็วเร็วยิง
เออโอ้ย
อุ้ยมันหายไปเลย
เฮ้ยมันหายไป
ทำไมเพลงมันตื่นเต้นอ่ะอ้ยู่เพลงก็ตื่นเต้นอ่ะ
โอ
เป็นไงเป็นไงฉันจัดการพวกมันแล้ว
เอ้ย
จัดการไปแล้วหนึ่ง
มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วพี่ มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่ล่อมันมาที่กับดักล่อมันมาที่กับดัก
นายเจ๋ง นายเจ๋งมาก
นี่นี่ล่อมัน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  ล่อมันมาล่อมันมา
แป้ง
ไม่เห็นโดนเลย
อ้าวมันไม่โดนกับดัก
เรามาเออตันโอ้ยมันอุ้ย
อุ้ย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 
เจ๊ปังสตันกัน
นี่นี่ล่อมันมาที่กับดักตรงนี้พวกเรา
มาดิ
It's a trap
ไหน
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ?
นี่นี่ trap อยู่นี่ trap อยู่นี่
ไม่หมายถึงมันไอโนมาอยู่ไหน
ม มัน
ฉันว่ามันใกล้มาละ เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันมาจากทางนั้นพี่ไมค์
อุ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไง
ตรงผมมันมุดดิน
โอ๊ยฉันโดน
เอาแล้วใครติดเนี่ยจุ๊บแจง
มาแล้วอ้าวจุ๊บแจงจุ๊บแจง
อ้าว
ช่วยด้วย
เฮ้ยมันผ่านจุ๊บแจงไปจุ๊บแจงไม่อร่อยจุ๊บแจงไม่อร่อยมันไปกินคนอื่นจุ๊บแจงกลิ่นเน่า
จุ๊บแจง
ฉันฉันไม่ได้เดิน
กลิ่นเหม็น
มันมุดดิ้นหนีไปแล้ว
โดนด้วยซ้ำอ่ะ
มุดดิ้นหนีไปแล้ว
เออ
ช่วยด้วย
ฉันว่าเราพอแล้วล่ะสำหรับการสำรวจที่นี่อ่ะเราควรที่จะขุดดินแล้วออกไปจากที่นี่ด่วนเลย
โอเค
โอ้รีบไปขุดดีกว่า
ขุดแล้วขุดแล้ว
ไปพวกเรา
ขุดที่บ้านมันนี่แหละ
เออ
นับวันมันจะยิ่งแบบว่ามาเรื่อยๆมาทีๆ
ฉันขออยู่ข้างบนนะเพื่อนสู้
ขโมยเลยขโมยของมัน
อุ้ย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 เอาไงดีอะตรงนี้ไม่มีแร่แล้วเราต้องไปหาแร่อื่น
อีก อีก อีก
เอา
ใช่อะดิ
สามสิบ สามสิบบาทว้าย
ว้า ยเออใครก็ได้ช่วย
ตลอด
รถโดนเอา
ด้วยโอ้ย เฮ้ยฉันโดนจับเออ
อ้าว
อุ้ยโดนจับขังที่ไหนเนี่ย
เนี่ยตรงนี้
เราต้องช่วย
โอ้ย
หรือเปล่า
เพื่อนก่อนเราต้องช่วยเพื่อน
โอ้ที่เดียวกับจุ๊บแจง
ช่วยที่ไหน
โอ้
ที่เดียวกับจุ๊บแจง
ที่เดิม
ไปไปไปเดี๋ยวฉันไปช่วย
แต่ว่าเพิ่มเติมคือที่นี่มืดมากเลยพอพวกนายไม่อยู่ฉันก็ว้าแหว
ไม่เป็นไร
มีนมอยู่สามตัวมันเป็นตัวเฝ้ายามอ่ะอึ๊บฉันมาแล้วฉันมาแล้วพวกนายช่วยฉันด้วยขาดอีกนิดเดียวขาดอีกนิดเดียว
เออ
เร
หาหิน่ให้ได้ก่อนตอนนี้ฉันได้ยินเสียงหัวใจอ่ะ
ฉันก็ได้ยินเสียงหัวใจเหมือนกัน
อยู่แถวนี้
แสดงว่ามันเยอะมันออกมาหลายตัวไง
โอ้ยถ้าใครเจอหินขุดเลยนะตอนนี้
อุ้ย
โอ้
ว้า
เสีย
ว
ทางนี้มันทาง
ใจ
ขุดเลยขุดเลยมีใครก็ได้ขุดที
ลงอ่ะเพื่อน
หมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้า
หน้ามีตัวใช่ปะน่ะ
ข้างหน้าเออ
เฮ้ยเธอเข้าก่อน
เออมาเข้ามาดีๆเฮ้ยเข้ามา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 
ฉัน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 ว่าใช่
เขาด้วย
ใช่ไหมตัวนั้นมันเป็นหุ่นหรือเป็นตัวจริง
ใช่เหรอ มีแต่หินมีแต่หิน
เฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ขุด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 
ไอ้เมื่อกี้มันมีโนมอยู่ถามพี่แป้งดิพี่แป้งก็เห็น
เออ
ใช่โอ้
อ้าว
วู้
เย
เย้้
โอ
You actually survived all the days.
้ และแล้วพวกนายก็เอาชีวิต รอดในทุกๆ
I didn't think you were gonna make it.
วันได้จนสำเร็จฉันไม่คิดเลยว่านายจะเก่งมากขนาดนี้สองปีต่อมา
เฮ้ย
ที่หนึ่งใกล้ๆโอไฮโอในยู
ไม่เอาโฮโอไฮโอ
เอสเอ
กลายเป็นชาวนา ชาวไร่
เย้
อ้าว
ชาวไร่แล้วมีโนมด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็แค่ซื้อของประดับตกแต่งมาแค่แค่นั้น
โนม เฮ้ย
แต่พวกเราไม่เคยลืมแค้นที่พวกแกทำอุ้ยขยับได้
หนวดเฟิร์มอ่ะ
อาจจะอยู่ข้างในตุ๊กตุ่นเนี่ย
อุตส่าห์มีชีวิตที่ดีแล้วเชียว
ใช่ยังอุตส่าห์ตามมาอีกนะ
แง่
โอ้โหก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการแหกคุกนะคะในการทำงานที่เหมืองนะบอกเลยว่าเจ้าโนมเนี่ยตามเรามาแล้วก็โอ้โหทำให้พวกเราติดคุกอีกรอบหนึ่ง
ใช่
เออ
เพราะว่าเราบังเอิญฆ่านมผิดตัวไปฆ่าคนแทน
แง
อะไรอะบ้าหรือเปล่าโอ้โหจุ๊บแจงนี่สงสัยต้องไปวัดสายตาแล้วนะเอาเป็นว่าถ้าใค
่
<chuckles>
รชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อ่าฮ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 ่า
ไหนทำเสียงโนมสิ
เงื้อ
โนม
เงื้อ
โอ้โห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 
เงื้อ งี้
อะไรอะ
นี่โนมอะไร?